สวัสดีครับผมอาจารย์เกงรณกรวันนี้พาเดินทางมาถึงจังหวัดสมุทร วันนี้พาเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมที่ศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับผมทหาร เอกอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าเสือนะครับในยุคอยุธยาที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและก็ยึดถือหลักความถูกต้องมาตลอดนะครับผมในชีวิตของพ่อพันท้ายนรสิงห์นอกจากสู้รบเก่งแล้วเนี่ยยังมีความซื่อสัตย์และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทั้งหมดนะครับในคราวที่ทุกท่านในประเทศไทยรู้เรื่องแม้กระทั่งคนต่างชาติก็รู้นะครับว่าพ่อพันท้ายนรสิงห์เป็นทหาร ประเภทไหนนะครับผมมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีและที่สำคัญสุดก็คือไม่เคยผิดคำพูดแม้แต่ครั้งเดียวกับแม่นวลหรือแม่ศรีนวลนะครับ ภริยาของพ่อ พันท้ายนรสิงห์ซึ่งในตำนานต่างๆที่เราได้รู้กันบ้างก็ว่าจริงว่าต่างว่าไม่จริงนะครับผมแต่ผมอาจารย์เกงรณกรวันนี้มาเพื่อพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าความเป็นจริงของพ่อพันท้ายนรสิงห์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวที่เป็นตำนานแต่ความเป็นจริงแล้วบ่งบอกให้รู้ว่าความซื่อสัตย์ทำให้มีชื่อเสียงที่ชั่วลูกสืบหลานในการที่จะส่งต่อความดีนี้ว่านี่คือคนดีจริงๆนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมภาพไฮไลท์ต่างๆในพื้นที่ของวัดพันท้ายหรือศาลพันท้ายนรสิงห์ ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์มีจุดใดบ้างแต่ที่สำคัญท่านจะได้เห็นหลักประหารที่เป็นของจริงที่ใช้ประหารพ่อพันท้ายนรสิงห์เพื่อดำรงความถูกต้องใน กฎอัยการ ราชประเพณีของพระเจ้าเสือหรือในยุคอยุธยางั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ